สวัสดีสุขุสุขคนนะครับเด้อ นะครับ
เป็นในช่วงเมื่อคืนเนี่ยอาจารย์
โอ้เมื่อคืนกับวานคักอยู่ดีครับเมื่อคืน ครับ
บ่แม่นเมื่อคืนนี่ส่งแล้วเนี่ย บัดนี้เฮาสิมาสรุปที่หลังจากส่งเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี่เจ้าก็นอนอยู่นี่
ครับ ครับผม
เนาะหลังจากนอนอยู่นี่แล้วตัวเลขตัวเบอร์ในส่วนของปู่8ศอกชัดเจนซ้ำใด
ครับ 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 พูดถึงเนาะ หลังจากส่งแล้วก็เขามานอนในกระต๊อบเนาะ เขามานอนในกระต๊อบนี่เพราะคันว่าหลับแม่นบ่คันว่าบ่หลับแม่นบ่มันเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่น อู้เพิ่นมาแบบคือยังล้มหัวกุดผู้นี้ ปั้นมาเลย
เมื่อคืนนี่
มา เมื่อคืนนี่ปั้นเข้ามาเลยโอ้ผมว่ามันกุดผมสิพังพุ่นแล้ว
อืม
มาฮอดปุ๊บผมตีงก็บ่ได้บัดนี้
ครับ
ตีงบ่ได้ เว้ยคือจังซี่เนาะคือเป็นจังไดเนาะคือตีงบ่ได้แต่ว่าเห็นเพิ่นเลยเห็นเป็นรูปร่างเพิ่น
เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างเลย
เห็นเป็นรูปเป็นร่างเพิ่นเลยเพิ่นเอาผ้าห่มมาห่มให้
เฮ็ดเป็นหน้าเป็นตาบ่ครับบัดนี้
เห็นเป็นหน้าเป็นตาห่มผ้าเหลืองนี่เฒ่าๆนี่
โอ
ผู้แปด้ศอกนี่เพิ่นห่มผ้าเหลือง
ห่มผ้าเหลือง
ถือว่าเพิ่นเป็นพระ ครับเพิ่นเป็นพระเพิ่นเอาผ้าห่มมาปกให้เฮา
อืม ครับผม
เอาผ้าห่มมาปกให้ผมพอปกผ้าห่มแล้วก็ว่ามันช่วงที่คุยกับเพิ่นหรือหยัง ก็ว่าได้คุยเลยแต่ว่าจำเนื้อหาบ่ได้
จำเนื้อหาบ่ได้
จำเนื้อหาบ่ได้ในตอนที่คุย ครับจำเนื้อหาบ่ได้บัดนี้ ก่อนที่เพิ่นสิออกไปนี่ล่ะพอเพิ่นออกไปเลยเจ้าของยังค่อยรู้สึกตัว
โอ
เจ้าค่อย้ติงได้ รู้ว่าเพิ่นเอาผ้าห่มมาห่มให้
เมื่อ
พอเพิ่นเอาผ้าห่มมาให้จังมื้อคืนนี่ผมคิดว่าเอาหวยเพิ่นไปเสี่ยงนี่ คิดว่าเขาแล้ว
ว่านเข้าแล้ว
ว่ามันเขาแล้วแต่สิบอกหมวดเฮานี่ล่ะไปซื้อ
บ่
บ่ได้บอก FC นะ
ว้าย สร้างว่าแท้
ให้ไปหาซื้อให้หมวดเฮานี่ล่ะไปหาซื้อ
ไทเฮาไทเอฟไอแอดมินนี่
แอดมินเฮานี่ล่ะ
ไปหาซื้อสักวัน
ไปหาซื้อซะก่อน
เอาเว้าแนวนี้ก็งวดนี้เป็นงวดนำร่องให้แอดมินลองเบิ่งสักวันบ่
นั่นล่ะอยากให้เป็นจังซั่นล่ะ
เพราะว่าคันที่ คันลาเว้าลักษณะนี้คันสมมุติว่าที่จำแนกแจกจ่ายเลขหลายพันสิเป็นการม่อมเมากันเนาะเดี๋ยวผมสิลองซื้อเบิ่งให้อยู่กะเทียได้เฮ็ดได้สร้างพญานาคนำเพิ่น
ครับผม นั่นล่ะเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ซอยกันเฮ็ดเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ซอยกันสร้างจังนี้นี่
นั่นตัว
มันยังขาดปัจจัยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็ คือว่าน่ะเนาะก็ มันก็มาเรื่อยๆอยู่ก็ค่อยได้เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าติดเกตกำลังสิแล้วแล้วดิไอ้พญานาคองค์นึงฟังทั้งปี
ครับ
แล้ววันนี้งวดวังนึงนี่กัน เฮามาวิเคราะห์กันดีๆแล้วปู่ก็บอกอยู่ดิตัวเก่าตัวเลขตัวเก่าเด้อศีลยังครบยังศีลยังครบศีลยังคือเก่า
ครับ ครับ
ปู่ก็ว่าของท่านตลอดก็บ่คิดว่าเก่าคือ83เนาะ
เว้ย ตามที่จริงว่าตั้งแต่ว่าอยู่ในนี่ ไว้ว่ามันมีหม่องใดให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
ครับผม
เพราะว่าวังหันนี่ คันเพิ่นว่าตัวเก่าก็คันเฮาคิดได้เนาะเพิ่นก็ว่าคนเฮานี่
ครับ
บุญวาสนามันบ่คือกันแม่นบ่
ครับผม
บุญวาสนาบ่คือกัน ผู้มีบุญมีวาสนาก็โชคดีบ่แม่นว่าเขาบ่ถือนำนี่ครับ
ครับ ครับผม
ก็คิดเบิ่งแต่ว่า23
งวดว่า อืม
โอ้ยมื้อนั้นโทรหาบุญพารวย โทรยามมื้อเช้า
แม่นอยู่เห็นเบอร์บ่ได้รับอยู่
โอ้ ว่าสิบอก หวย32เด้อ
ครับผม
ไล่ก็ไล่เข้าไป ลางคนก็ไล่ไปให้เขาเจ้าดี
เขาเจ้าถือกนำอยู่
ถึงน้ำอยู่
มื้อสุดท้ายแหมผมก็ค่ายากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังผมบ่ได้รับอีหลีล่ะโทรศัพท์แต่ว่าเห็นเบอร์บ่ได้รับอยู่
ครับ
ความหมายที่โทรไปบอกเลข23มันบอกความหมาย
โอ้ยบอกฮอดตัวเก่าพุ่นแล้วเพราะว่า
บอก 83
เพิ่นเข้ามาหามาปุ๊บ เพิ่นไปส่งคุณแม่อุบล
ครับ
มาฮอดตี 3เพิ่นมาบอกเลย ปู่8ศอกมาฮอดแล้วเด้อตี 3ว่าซั่น
โอ้เพิ่นวางสั้นเลย
เพิ่นวางซั่นเลยเด้อ
ให้เป็นปัญหา83ในตัวหั่น
ให้คักๆเลยออกจากกุฏมาผู้ใดอยู่แถวนี้ก็บอกหมดว่าปู่8ศอกมาแล้วเด้อ ตี 3
อืม
พุ่นแล้ว
83น่ะติ
83
โอ้ยเนาะ
บ่คิดว่าย่ำเบิ่งคลิปเพิ่นก็ว่าโตเก่าโตเก่าพอเขาใหญ่หมองออก
ครับผม
ตามที่จริงมันจะออก84พุ่นแล้ว
ตามที่จริงแล้วสิออก84
สิออก84แต่ว่าง่ายกองสลากง่ายเลยออก83เลยไปออกตัวเก่า
โอ
เพิ่นก็เลยมาย้ำตอนกลางคืนมื้ออื่นหวยสิออกพอดี
้ ครับผม
หวยออกพอดีเพิ่นก็เลยมาย้ำพอเพิ่นย้ำก็ ตื่นขึ้นมาโอ้ยแม่นจังได๋เป็นตัวเก่าอีหลีเลยเนาะ83คักๆแล้วเนาะ
ครับผม
ครับนี่ล่ะ ยายหนึงนี่จนได้บอกว่า84มันเต็มนี่ลูกว่าซั่นเอ้ามันเต็มก็ซื้อ83มันตัวแม่ว่าซั่นนี่
โอ้บอกเพิ่นน่ะ
บอกเพิ่นเลย
<laughs>
เฮ้ยแม่สิจำได้บ่หวยเขียนติดหน้าผากเด้อแม่ว่าซั่นนี่
อืม
ช่วงไปซื้อ
ว่า เว้าคักว่านั่น
เว้าคักว่านั้นเว้าหยอกจักอีหยังเว้าเราก็ได้อยู่นี่ล่ะ
จักมันยังพาเว้า
จักอีหยังพาเว้า
อืม
เราก็ได้นำอยู่บาดนี้พ่อนึงนี่ที่ซั่น พ่อ ไปซื้อตัวเก่าเด้อพ่อตัวใดลูก ก็83เด้อพ่อซั่นนี่โอ้ยเราก็ไปใส่เอาบัก300,000 83แต่ว่าเราว่ามันตัวเก่าเราก็ซื้อแต่38
นั่นล่ะผมก็ซื้อ38ล่ะ
นั่นล่ะเพิ่นว่าตัวเก่า
ผมบ่คิดมัก 83
คันมันเป็นเสียทั้งนี้นี่ห้วยได้300,000นั่นแหล้ว
ครับผม
โอ้ยพ่อบ่เสียไปลูกพ่อก็ว่ามันตัวเก่าว่าซั่นเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาคิดเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งนี่เอ๊ะมันบุญไผบุญมันนี่
แม่นวาสนาไผบุญมั่น
บุญไผบุญมันวาสนาไผมัน
ครับผมคันผู้เอาเปลี่ยนน่ะได้งวดวันหนึงอะนะที่ส่งน่ะเพิ่นให้84อยู่เพิ่นทั้งให้84นั่นล่ะแต่ว่าก็ผู้เอาเปลี่ยนเนาะ
ครับ ครับ
พวกเขาเจ้าสร้างเฮ็ดเกียรติพญานาคสร้างฟันพญานาคอยู่นี่เขาเจ้าถือสุคนเนาะ
เนี่ยก็ยังสั้นแล้วเห็นบ่ล่ะ
บ่แม่นถืออย่างเดียวบัดนี้ถือ
โอ้ยแม่บ่เล่นก็ได้ดิ
เอ้ ย
แม่บาเล่นก็พ่อใหญ่หวังว่าซั่นนี่
พระเจ้า อืม
ไปปิดฝากระโปรงรถให้แน่ซั่นโอ้ยหวยข่อยตัวนี้ข่อยสิบอกนี่32นี่เจ้าซื้อรถเด้อกอท่อรถเจ้าถือแท้ว่าซั่น
อืม บ่
ถืออีหลีแหล้วเนาะ
อืม
คุณนายบาเล่นก็ดี
ครับผม
จังซั่นล่ะ
อ๋อบัดนี้เฮามาเว้าใน งวดนี้บัดนี้ปู่มาฮอดแล้วมีแต่บอกให้แอดมินไปซื้อจักสิให้ซื้อตัวใด
โอ้ยก็ตัวมื้อคืนนั่นแหล้ว
ตัวเมื่อคืนนี่
ตัวมื้อคืนก็คักแล้วเพราะว่าที่แอดมินเขียนให้นี่ก็เอาไปเสี่ยงไว้ เสี่ยงเพิ่นก็มาห่มผ้าให้ก็ถือว่าโอ้มันตุ่มเลยนี่
ตุ่มไว้แล้ว
ตุ่มไว้แล้วนี่
ถูกแล้วเลข
ถูกแล้ว แม่นจังไดก็ถูกแล้ว
เจ้าอย่าให้ความหวังข่อยคักเลยเด้อลางเที่ย
ก็ยังว่าโอ้ยให้เฮาไปซื้อ
ให้ข่อยเหลือเงินไว้แต่ซื้อเกียร์ห้อยเข่านะเด้อเจ้าอย่าให้ความหวังคักหลายดิ
โอ้ยจังไดก็เอารถเถอะคันนี้โอ้ยคันมันเสียงงวดที่แล้วก็ปื้ยบึ้มเลยดิ
แม่นบ่
งวดที่แล้วก็บอกคักบอกแน่โพดเว้ย
ตัวใดฮี่นี่ตัวใดตัวที่เสี่ยงน่ะตัวใด
งวดที่เอาไปเสี่ยงนี่มันก็มี
เมื่อคืนนี่
มื้อคืนนี่
ครับผม
ก็มี69 69กับ875ติ
69 875ครับผม
875
69กับ875
875
แต่ว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งแล้วคันได้ห่มผ้าห่มนี่นิ่งโลด
นิ่ง
บ่
แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งตัวนึงเอียง3เอียง
จักแล้ว
เห็นที่เขียนให้เอาไปมันสิมีอยู่นี่
324
324น่ะ
324
เขียนให้ดิแอดมินเขียนให้ดิเมื่อคืนนี่เอาไปภาวนา
324เพิ่นเขียนเลขให้หกตัว
โอ้แอดมินไหนเนาะเขียนให้ผมบ่ได้เขียนให้ดิ
โอ้ยเขียนให้กัน เอาไปภาวนาเมื่อคืนนี่แล้ว
เอาไงว่ามี324นำเขียนนะ324
นั่นแหละ324
569324 เลขหกตัว
แต่ ว่าในนิมิตในความฝันนี่อย่าลืมเด้อ ว่า ฝันว่าเขาเอาปืนมายิง
ครับ
ปืนนี่มีแต่ผู้ชายนี่มายิง
ครับ
ออกแต่ว่าบ่เข้า
ครับ
คือออกอยู่บ่เข้าเด้
เอา
ปืนออกอยู่บ่เข้า
ปืนน่ะยิงออกแต่ว่าบ่เข้าเจ้า
บ่เข้าทางนี้บ่เข้าเลย
ยิ่งถือแต่บ่ตาย
ครับผม
ยิงถึกแต่ว่า
วางสิซะ
บ่เข้าในบ่สัมผัสกับผิวเนื้อ
ปืนบ่เข้า บ่สัมผัสกับเนื้อหนังมังสาเลย้
โอ
แต่ว่าจนเขาหนีพุ่นแล้ว
มันติดผ้าคล้องอยู่คอเจ้าว่ามันหลายคน
จังว่า
ลูกปืนนะวะ
ห้วยมันคือคักคือเนี่ยแท้บ่เคยฝันจักเที่ยดิ แต่ว่าฝันเที่ยนึงก็เคยฝันว่า เอาปืนไปยิงหัวเขา
ครับผม
นั่นล่ะ ฝันว่าจับปืนมาสิไปยิงหัวเขาบัดนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็แล้วโอ้ย8558แม่นอีหลีงวดนั้นก็ดี
ครับผม
งวดนั้นฝันจังซี่ล่ะก็เลยเป็น 85
เอ้า วันนี้ก็ฝันปืนเขามายิงแต่ว่าบ่ระคายเคืองผิวแต่ว่าปืนยิงออก
ปืนยิงออก
แต่ว่าบ่เข้าในเนื้อเฮา
แปด
บ่เข้า
ปืนก็เป็น8คือเก่าแล้วเจ้าก็เป็น5 คือเก่าแล้ว
นั่นแหละ
ปู่ให้เมื่อคืนนี่875เด้
เออ
มันอาจสิมาสับจุ่มอยู่นำกันว่า8กับ5หรือบัดนี้เฮาก็สิมาสับเป็น785ตัว
ที่ยุ มันต้องสลับเลย
เนาะ
ต้องสลับให้ได้
นั่นเห็นบ่
ครับ จังได๋ก็ต้องสลับได้เพราะว่าหยังว่าที่
เข้าโค้งแล้วบัดนี้
มื้อนั้นก็ไปทำบุญอยู่ในวัด
ครับ
ก็สิว่าเพิ่นไปหาไปตามนี่อันนี้เป็นเรื่องจริงด้วยแหละ
ครับผม
เรื่องจริงหยังกันที่ โอ้ยนั่งคุยกับแม่อุดรว่าเว้าเรื่องกันพญานาคเพิ่นฝันเห็นพญานาคสีเขียวมาหาได้ลูกเอ้ยว่าซั่น
ครับผม
มาหาแม่ สีเขียวแม่เสียแล้วแม่เห็นแล้วพ่ออาจารย์สมหวังมาหาแม่นำ
ครับผม
พอ เว้าปุ๊บ งวกมาหยังว่านี่ เว้ยบักซ้ำแขนพุ่นอยู่ข้างๆเหลือคืบเดียวนึง
อีหยัง
เว้ยก็พญานาคแหละเนาะ
บอกโอ้ข่อยว่ามันอีหยัง
งูใหญ่เนาะสิเฮ็ดจังได๋
งูหยัง
เป็น
แต่ว่าเว้าว่างูนี่ ออกลายดี ที่ไล่ไปเบิ่งหั่นนี่
โอ้
ในกล้องนั่นล่ะ
โอ้โอ้งูที่เจ้าจะว่ามันอาจารย์สมหวังส่งอีหยังมาให้เบิ่งว่าซั่น
เว้ยก็ส่งนี่แหล้วก็ยังว่าโอ้เขาเจ้ามาตามแล้วเด้อเขาเจ้ามาตามแล้วเด้อ
อื
เพราะว่าทางแม่ทางอุบลก็โทรมาแม่ทางอุดรก็โทรไปย่านบ่มา
ม อืม จำได้บ่เนาะคันที่เว้ากันตามหลักแล้วเว้ากันย้อนหลังกลับคืนไป
อืม
งวดนั้นงวดเจ้าให้42จื่อได้บ่
อืม
เจ้าให้42เจ้าก็เห็นงูคือกันนี่เลขเขา
แม่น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 
มางวดบางนึงบ่เห็นงูไปเห็นแล้วบัดนี้มางวดนี้มาเห็นงูอีกแล้ว
เห็นงู
บ่แน่ละงวดนี้ระวังให้ดี
งวดนั้นเห็นงูเขียว
อืม
อืม
แม่นแม่น
นั่นล่ะ
อืม
งวดนี้ห้วยบ่สิออกตรงๆอีกซะบ่
งูเหลือมงู
ว่าคิดว่าจังใดก็
ตัวเท่า
เฮา จังได๋ไปหาเอาไว้ สักคันเฮาสร้างมาแล้วดินี่
ฮะ
เฮาสิรอแต่ FC เพิ่นสิเฮ็ดจังไดนี่
โอ้
เฮาก็ฝาก FC นำล่ะเพื่อโชคดี เพื่อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพนำคุณแม่ คุณแม่
จินตนา
จินตนา
ครับผม
เพิ่นก็เป็นเข้าให้เฮาแล้ว
ครับผม
ที่สร้างวิหาร
สร้างโอ้สร้างวิหารปู่มุจลินปู่อนันตนาคราชนี่
สร้างวิหาร ครับ สร้างวิหารปู่ มุจลินกับอนันตลาน
ครับผม
ครับนี่ล่ะ เพิ่นเป็นเข้าให้เท่าใดก็เฮ้อ
โอ้ 100,000 บาท
100,000 บาทขาดอยู่จะเท่าใดล่ะนี่
ขาดอยู่150,000
โอ้ขาด150,000ก็ดีได้ฝากFC สุขุสุคนคนละนิดละหน่อยแล้ว มาเฮ็ดบุญนำกันก็สิได้มีโชคใจนำกันเนาะ
ครับ
โอ้ยงวดที่2ก็เห็นบ่คั่น
อืม
ก็ย้อนเฮามาเฮ็ดเจ็ดนี่แหละ
ครับผม
คนก็ถือกหลายแหม
อืม
นั่นแหล้ว
งวดสิมานี่ล่ะเอาครับลองพินิจพิจารณาเอาไอ้บัดนี้สรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลให้เนี่ยบัดนี้
เอา
อืม
โอ้เขียน81นำแน่ขี่รถ18ล้อเขียนไว้แน่
โอ
เขียนไว้แน่
้
หลังจากเสร็จธุระแล้ว
81 81
หลังจากเสร็จธุระแล้วเรียบร้อยได้ความฝันว่าขับ18ล้อพวกนี้อย่าลืมนะ
ท่อนใส่กัน โอ้
คำว่าขับรถ18ล้อ
ถอนใส่หมดโลด
โอ้คือได้ขับรถ18ล้อแต่นอซั่นนี่ นั่นล่ะ
สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกุฏิเด้อพ่อพี่น้องครับสิดังกวักๆคักๆแหน่จักหน่อย เอาเขียนให้ครบเด้อ
เอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮา
บ่หลายตัวดอกว่าเพิ่นเลขก็ได้
ฝากแอดมินเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศล ครับว่า เลขตัวนี้ที่ปู่เพิ่น ให้เฮาเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
ครับผม
เสียอยู่ดอก เราเทียบเทวดานี่เสียคักอยู่
ครับผม
แต่ขนาดผู้เพิ่นขอหยังเขาเจ้าก็ยังได้
ครับ
69เด้อ
ครับ
เอาให้
เอาสู้ให้แน่บัดนี้อาจารย์
ครับ อันนี้
ครับผม
คันได้นิมิตที่ตีว่าเขามายิงเนาะ
ครับผม
คันว่าเขามายิงนี่ คันปืนก็เป็น8แม่นบ่
ครับผม
คันปืนก็เป็น8มันก็สิเป็น8 5ตัวคนบ่
ครับผม
อันนี้คือเป็น8อันนี้ก็ขี่รถ18ล้อ นี่18ล้อ
ครับผม
อันนี้ที่เพิ่นเขียนให้เนาะแต่ว่าอัน69นี่
ครับ
เขาบอกเลยเด้บอกเป็นตัวเลยเด้
ครับผม
หวยออกแล้วหวยออกแล้วหวยออกแล้วว่าซั่นนี่
ครับผม
ตัวใดล่ะ6996เพิ่นว่าดิ
อืม
แต่ว่าคัน ตรงนี้เว้ากับไปกับหลวงพ่อพงช่วงนั้นก็ เคยไปวัด วัดโป่งค้อม
ครับผม
วัดโป่งค้อมมาจังซี่เด้ฝัน
ครับ
ออกเป๊ะเลยอยู่วัดโป่งค้อมก็ได้เขามาบอกแนวนี้ล่ะ
โอ้ครับผม
ก็เลยว่า
งูเหลี่ยม
ก็เลยว่ามันเป็นลักษณะเดียวกัน
ครับผม
ว่าเป็น สิเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ดอก
ครับผม
มันหน่อย
จะว่าฝากไอ้ FC สุขุสุคน
ครับ
สิได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันคนละนิดละหน่อย
ครับผม
คันเฮาเฮ็ดบุญนำเพิ่นเพิ่นยังไงบุญใหญ่เฮาดี
ครับผม
เฮา คันเฮาเป็นผู้ให้เพิ่นเพิ่นก็ให้เฮากลับมาหลาย
ครับผม
ซั่นดิ นี่แหละครับ นะครับตัวดีตัวเด่นก็ได้งวดนี้คิดว่าจังได๋ก็บ่พลาด
บอก หวยออก
บ่พลาดครับ
เอา
เอา
วันนี้ก็ได้ตัวเลขตัว เด็ดจากปู่8ศอกแล้ว ร่วมแล้วก็มีเลขบ่กี่หางแล้วครับพ่อพี่น้องทั้งเลขฝันทั้งเลขปู่ อยู่ในนี่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเบิ่งตัวน้อยนี่นะครับตัวน้อยๆหันก็ให้สังเกตดีๆนี่นะครับ มีตัวน้อยน้ำอีกครับผม มีตัวน้อยๆน้ำอีกตัวน้อยๆนี่ก็คือ569แล้วก็324เพิ่นว่าเพิ่นให้6ตัวน้ำนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้ นะแต่ว่าก็ ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ ให้เป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมส่วนตัวเนาะ ว่าแล้วก็ได้ ก็ชัดเจนแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ก็สิรบกวน ในส่วนของ อาจารย์ซ้ำนี่ได้บัดนี้เนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆสำหรับ
ครับครับครับ ครับผมก็ขอให้โชคดีสุขุสุขคนเด้อ ให้ร่ำรวยที่ได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกัน คุณแม่เพิ่นอยู่พุทธมณฑลมันก็เป็นเจ้าภาพให้เฮาแล้ว
ครับผม
นะฮะ วงเงินอยู่100,000ปัจจัยทางที่เฮ็ดที่สร้างก็ยังขาดอยู่
ครับผม
นะครับขาดอยู่150,000เนาะ
ครับผม
ขาดอยู่150,000ก็เอาบุญเอากุศลให้
ครับผม
ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลปู่8ศอกภูมิเจ้าที่ อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็ให้โชคดีสุขสุขคน ให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อครับเด้อครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ